เอาเคลื่อนไหวด้วยไหมฮะเคลื่อนไหวอ่ะน่ารักหน่อยนะฮะอ่ะหนึ่งสองสามนัดท่ากันได้อ่ะโอปป้านะฮะโอปป้าโอปป้าเทวดาฉาน ครับผมนะฮะและเดี๋ยวโอ้โหเสียงชัตเตอร์ยังเยอะขนาดนี้ไม่กล้าไปลำดับถัดไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้เตรียมตัวกันก่อนนะอ่ะโอเคโอเคนะฮะแรงจริงๆอ่ะโอเคนะครับเขาต้องยูกิยูโดอ่ะเนอะเออน้องเคนวัยเดียวกัน
ฮัลโหลค่ะ อ่ะ
<laughs> เอาไม่ติดอ่ะอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ
อ่ะโอเคนะใจเย็นอยากรู้ว่าตั้งแต่โถผ่านมาจนถึงเสร็จ อี พี หนึ่งแล้วได้ดูปั๊บเมื่อกี้นี้พี่กี่หายเหนื่อยยังครับ
โอ้ว้าว
<laughs>
ไม่หายเหนื่อยหรอกค่ะแต่จริงๆก็ควรจะต้องหายเหนื่อยแหละ แต่ก็อยากให้รอติดตามดู อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า ถึง อี พี หก เลย ก็จะรู้ว่าทำไมถึงเหนื่อย <laughs> แต่จริงๆที่ดูไปนะคะ ก็ดีใจที่แบบว่ารู้สึกว่า feedback ในเรื่องของเสียงหัวเราะ โอเค ที่แบบว่าพอใจแล้วก็ก็หายเหนื่อย แต่จริงๆก็คือจริงๆมีคนเหนื่อยกว่าพี่กิอีกนะ หลายคนเลยประมาณนี้ค่ะ
ครับผมนะฮะอ้าวที่เหนื่อยกับพี่กิโยนไม่ขนาดนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องกลับมาถามคุณนะแต่ว่าอยากถามผู้กำกับข้างๆผมก่อนพี่กิฟต์นะเอาขอเสียงปรบมือให้ผู้กำกับของเรานะครับคนนี้ก็ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วก็อยู่คลุกคลีกับ Make a Wish มาตลอดเป็นยังไงบ้างฮะเห็นพี่ปั้นซีนทุกซีนแบบสุดฝีมือออกมาแล้วให้กี่คะแนนดีฮะพี่กิฟต์
โอ้อ่ะตรงนี้เลยเหรอครับ
<laughs> ให้ทั้งรวมๆไม่ได้ให้คุณคนเดียวเออ
ต้องต้องถามทุกคนดีกว่าว่าให้กี่คะแนนคะ อี พี หนึ่ง
เต็มเต็มสิบอ่ะเต็มร้อยเต็มร้อยร้อยห้าสิบเลยเหรอฮะ
แฟนคลับเราอวยกันเก่งเหมือนกันนะ
ร้อยแต่เสียงเบาเบา
อ่ะให้เท่าไหร่ครับไปนัดกันก่อนไหมอ่ะขอขอเป็นเสียงปรบมือถ้าเต็มร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับมีเสียงไก่อบ
เป็นเป็นซีรีส์ที่เหนื่อยมาก เหนื่อยกับทุกคน เหนื่อยจริงๆ <laughs> ขอบอก คนที่เหนื่อยสุดน่าจะเป็นฟุก อันดับแรก เครียดมาก น้องจะเล่นได้ไหม อันดับแรกเลยนะ ส่วนไนกี้อ่ะไม่ห่วง เพราะว่าไนกี้อ่ะเคยเจอกันมาก่อน แต่กับฟุกอ่ะ เอ๊ยยังไงวะ <laughs>
จุดพลุให้อ่ะ
แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็หายเหนื่อยกับคิวที่สอง คิวที่สองเนาะ ที่เราแบบว่า คือเราแบบ โอ้ น้องเล่นได้ จริงๆน้องแอป จริงๆน้องแอป <laughs> <laughs> แอปให้เราเครียด แต่สุดท้ายแล้วฟุกเล่นได้ ฟุกโอเคเลย คือแบบพอเห็นฟุกแล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรอดว่ะ comedy ฉันรอด ตอนแรกคิดว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะรอดไหม กับคำว่า comedy แล้วแบบพอสุดท้ายแล้วพอเจอฟุกแบบคำแรกที่แบบฟุกไม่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 แบบ ไม่เล่นไม่ทำไม่อะไร ฟุกเดินมา พี่กิฟให้ฟุกทำอะไรอ่ะ ให้หนูทำอะไรอ่ะ มัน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 คือความแบบ เฮ้ย โอเค ประโยคนี้ฉันชอบมาก เพราะฉันเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วกับประโยคนี้คือคุณไนกี้
นะ
ไนกี้เดินมา <laughs> ไนกี้บอกว่า แม่ให้หนูทำอะไร คุณพระ
เอออ่ะ
<laughs> หนู
เป็นประโยคแบบไม่
ใช่ แม่ให้หนูทำอะไร เออ แล้วเป็นประโยคเดียว แล้วพอมาเจอฟุกแบบ พี่กิฟให้หนูทำอะไร มันประโยคเดียวกันเลย แล้วสุดท้ายแล้วผู้ชายสองคนนี้แบบ โอเค คือทำให้ให้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรอดกับคำว่าเทวดากับ comedy ส่วนยูโดไม่เคยเจอกัน
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะแบบคาดหวังพอสมควร แอบผิดหวังเล็กๆ <laughs> แต่สุดท้ายก็เป็นคุณหมอภาคภูมิให้ได้ อาจจะเครียดนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ไม่ไม่เคยเห็นการแสดงของน้องมาก่อน
ครับ
แต่พอสุดท้ายแล้วพออะไรแล้วพอแบบเวิร์กช็อปนู่นนั่นนี่เสร็จสรรพเรียบร้อย เขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองพอสมควร แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้ แล้วก็เป็นคุณหมอภาคภูมิได้ จนจบ หก อี พี ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้น้ำตาจะไหล
ผู้กำกับพูดดีมากนะมากันที่เจ้าของบทประพันธ์ดีกว่า
อีกคนนึงได้ไหม
ได้ได้
น้องพล
อ๋อ
ส่วนพลก็เครียดพอสมควรตั้งแต่เวิร์กช็อป <laughs> เครียดมากถึงมากที่สุดเพราะเป็นน้องเล็ก แต่ความตั้งใจของน้องคือแบบคือเกินร้อย คือพลนี่เกินร้อยจริงๆ คือแบบรู้ว่าน้องเครียด แล้วยิ่งเข้ากับพี่ๆ เข้ากับฟุก ยิ่งยิ่งยิ่งน่าจะเข้ากับฟลุก น้องน่าจะเครียดมาก เพราะสังเกตได้จากสีหน้า จากแววตาน้องมีความรู้สึกว่าน้องเครียด เอ่อ แล้วพอ
ไม่เครียดเลยครับไม่เครียดแล้วฮะ
<laughs> แต่สุดท้ายน้องก็ผ่านมาได้ <coughs> แล้วยิ่งซีนที่แบบจะเอาร่างคืนนี่คือแบบขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆที่แบบที่เต็มที่ เพราะว่าพี่คาดหวังมาก <laughs> ซีนนี้ แต่สุดท้ายแล้วพลทำได้ รู้ว่าพลเครียด เครียดว่าหนึ่งมีพี่ไนกี้ด้วย มีฟุกด้วย แล้วตัวเองเป็น เป็น เป็นน้องใหม่
ครับ
แล้วกลัวว่าแบบจะไม่เท่าพี่ แต่สุดท้าย เฮ้ย เทคแรก เฮ้ย ทำได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เฮ้ย ทำได้ แล้วแบบ เทคสาม เทคสี่ อาจจะเหนื่อย แล้วแบบพอสุดท้ายเราได้แบบ ไอ้ซีนที่ต้องการแล้ว แล้วที่เหลือก็คือแบบ โอเค รอดแล้ว อือฮึ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกคนในเรื่องนะคะ อาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่ขอบคุณจริงๆ ทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะมาก แต่ทุกคนมี story และมีอะไรให้เล่นทุกคนจนถึง
ครับ
อี พี หก ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะพี่กิฟต์ผู้กำกับของเรานะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อยากคุยกับผู้ประพันธ์จังเลยหมอแซมนะฮะเพราะว่าเห็นพูดเรื่องมีซีนการแพทย์ต่างๆ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งในจักรวาลของหมอแซมนะ ที่แบบมันไม่ทิ้ง signature ของคุณหมอเลยที่จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรียกอะไรนะเอ่อการแพทย์ต่างๆนะฮะคุณหมอเป็นยังไงบ้างฮะเอา Make a Wish ภารกิจนายเทวดาเข้าไปในจักรวาลคุณหมอผ่านไหมครับ
โอ้ก็เหนือความคาดหมายนะคะในทุกๆด้านเลยเนาะจริงๆก็เอ่อโทนเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวที่เราค่อนข้างถนัดอยู่แล้วก็คือมันก็จะมีการแพทย์มี
ครับ
mystery มีปริศนาให้ต้องติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะทางเฟิร์นนะคะที่ทำบทมาด้วยกันแล้วก็เขียน dialogue ขึ้นมาให้แบบมันสนุกมากขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่จิ๊บด้วยกำกับออกมาให้กลายเป็น comedy ได้ซึ่งจริงๆถ้าถ้าทุกคนเคยดูงานของแซมมาก่อนหรือว่าเคยอ่านงานของแซมมาก่อนก็จะรู้ว่าเราห่างไกลความ comedy มาก
ครับ
ค่ะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ด้วยแล้วก็เป็นงานแรกเลยที่ได้จับ comedy ควบคู่ไปกับสิ่งที่ยังคงเป็นความดั้งเดิมของเราอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงานกับทีมนี้ก็สนุกสนานมากนะคะนักแสดงทุกคนน่ารักมากค่ะ
ครับผม ครับผมนะฮะอ้าวขอเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวก่อนไปเฟิร์นผมเห็น เอ๊ะพี่ยูกิมีอะไรอยู่ แล้วมีคุณหมอมันเป็นเครื่องเครื่องมือแพทย์หรือเปล่าฮะพี่พี่จะมาปั๊มหัวใจใครหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ คือด้วยเรื่องนี้ค่ะ มีคุณหมอแซมเนาะ แล้วก็มีคุณหมอปังที่มาเป็น medical consultant ให้กับทางคุณหมอภาคภูมิ ก็ถ้าทุกคนได้เห็นในฉากของซีนของ อี พี แรกอะค่ะที่คุณยูโดเขาทำหัตถการ
ครับ อ่า
อ่า ก็จะมีอุปกรณ์ที่ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ ก็คืออุปกรณ์เขาเรียกว่าเบรดใช่ไหมคะ อ่า เอ่อ
ก็เบรดมันเป็นชื่อสั้นๆนะคะจริงๆชื่อเต็มคือ laryngoscope เนาะอ่าใช่แต่ว่าเวลาเวลาแบบว่ายูโดเรียกอ่ะหมอภาคภูมิอ่ะเบรดเอ๋มันก็จะมาเป็นกล่องนี้นะคะใช่
ครับ ฮะแล้วเอากล่องมาทำไมครับ
แล้วก็พกมาด้วยเหรอคะพี่กี
เอามาทำไมครับ
เป็นเครื่องรางของขลังเลย
เปล่า ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่พี่พี่ยูโดอะค่ะ ได้รับการฝึกเวิร์กช็อปกับทางหมอปังและหมอแซม
ครับ ครับ
โดยเอาอุปกรณ์เนี้ยค่ะไปกลับบ้านเอาไปซ้อม ก็เลยจะให้ทุกคนได้ดูว่าเวลาเขาฝึกซ้อมเขาฝึกยังไง
ครับ
เอออ่ะขอเชิญโอเก้าขึ้นมาเป็นแบบเลยฮะ
เอ่อ เอาตรงนี้เลยเหรอครับ
ลองใส่ดูเหมือนคุณวรชัย
ใครอยากลองใส่ไหมคะ ไม่ไม่มีโอกาสไหนแล้วนะคะ ที่จะได้โดนใส่ท่อช่วยหายใจโดยพระเอกซีรีส์ <laughs> เอาไหม
ปากอยู่นี่เอาแม่ปากมาสิ ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะคือเราก็ฝึกเนี่ยถอดใส่เข้าถอดออกอยู่ประมาณ สองเดือน
อืม
สองเดือนครับกว่าจะถึงซีนที่ ซีนที่ถ่ายเองจริงๆเนาะก็ จนชินแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีความงงๆอยู่เพราะว่าเราก็ หายไปนานนะฮะก็ประมาณนี้นี่ครับเบรดนะฮะเหมือนเคียวเลย
ใช่ก็ความทุ่มเทของ
นะฮะ
พี่ยูโดกับบทคุณหมอภาคภูมิในเรื่องของการหัด เขาเรียกว่าหัตถการนะคะของทางการแพทย์นี่ค่ะ
ต้องบอกว่าความทุ่มเทคือก็ผู้จัดด้วยครับก็คือไม่ยืมซื้อเลย ซึ่งสั่งซื้อก็ยากด้วย ก็คือเป็นอันนี้เป็นเบรดของคุณหมอภาคภูมิไปโดยปริยายนะครับ
ถูกฮะ
อันเดียวมีใครอยากให้ผมใส่ให้ไหมครับ มีไหมฮะ
น้องป๊อปคอร์นไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเอาเบอร์ใหญ่สุดให้เลยฮะ
โอ้โห
ใหญ่สุดก็ประมาณนี้เองฮะ
จะไหวไหมฮะ
โอเคฮะประมาณนี้
ครับผมนะฮะอ่ะถัดมาดีกว่านะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ เฟิร์น เป็น เอ่อผู้เขียนบท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วไม่มา เสียดายมากเพราะคนนี้ผมอยากจะบอกว่าเขาอยู่กับอยู่กับ Make a Wish มาก่อน ก่อนเจอนักแสดงก่อนเจอผู้กำกับ น่าจะเป็นล็อตแรกๆเลยก่อนก่อนที่เลิฟจะเข้าไปช่วยพี่พี่กี่ด้วย เป็นแบบเหมือนคนปลุกปั้นขึ้นมาเลย จนวันนี้มันเป็นตัวเป็นตนแล้ว ถามความรู้สึกเลยครับเพราะครั้งแล้วคุณไม่มาด้วย
ก็จริงๆ ครั้งที่แล้วคือติดโควิดค่ะ <laughs> ก็เลยจริงๆเสียดายมากอยากมามาก
<laughs>
เพราะว่าอยากมาเจอทุกๆคนเนาะในบรรยากาศครั้งที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็อันนี้แข็งแรงแล้วมาได้อ่าอย่างอย่างที่พี่เลิฟบอกไปอยู่กับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานตั้งแต่ยังจำได้เลยวันแรกๆ
ครับ
ตอนพี่กิโทรมาคุยเรื่องโปรเจกต์ Make a Wish ตอนนั้นจำได้ว่ากลับบ้านที่สิงห์บุรีไปบ้านคุณพ่อ แล้วพี่กิก็โทรมาคุยประมาณเกือบสองชั่วโมงกับเรื่อง Make a Wish นี้ว่าให้มาให้มาให้มาร่วมโปรเจกต์นี้ แล้วก็บอกเป็นโปรเจกต์ของหมอแซมด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วก็จนแบบส่งตัวเล่มมา ตัวเล่มมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่าหน้าเอง เท่านั้น แล้วพี่กิบอกว่าเฟิร์นพี่ต้องการทำให้มันเป็นหกตอน
อ่า
คือสี่สิบกว่าหน้าแล้วก็โหพี่กีนี่มันแบบมันยากเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราพอเห็นแล้วเออเรารู้จักพี่กิมานานแล้วเราก็อยากร่วมงานกับพี่กิสักทีแล้วก็หมอแซมด้วยช่วงนั้นเขาก็แบบ มีชื่อเนอะเออเราก็สักทีไหมแต่ถามว่าพอเรื่องแบบเฮ้ยการแพทย์กับเรื่องผี อันนี้ก็กลัวผีเหมือนกันนะแต่ก็เออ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 แบบอยากอยากลองทำเพราะว่าถ้าถามคืออยู่กับซีรีส์วายมานานมากค่ะ อยู่มาตั้งแต่ Love Sick ที่เขียนซีรีส์วาย Love Sick
ครับ
อยู่มาตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ทุกอย่างมันยังเป็นแบบซีรีส์วายในโรงเรียนเนาะ
พี่อยู่มาแล้วทุกยุค
อยู่มาแล้วทุกยุค จนพอเจอเรื่องนี้ สี่สิบ หน้า หก ตอน ผีและการแพทย์ เอาวะ เอาเหอะ ไม่อยากอยู่แต่ในรั้วโรงเรียนแล้ว มา การแพทย์นี่แหละ ลงเลย ก็เลยแบบ เลยตัดสินใจว่า โอเค พี่กิ เดี๋ยวเฟิร์นเรื่องนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจ มีความสุขมากค่ะ ที่จริงๆต้องขอบคุณหมอแซมมากๆ เพราะว่าอย่างเรื่องการแพทย์เนี่ย เราถามว่าพอได้ทำงานหมอแซมจริงๆ เป็นหมอจริงๆ เรื่องการ research เรื่องอะไรต่างๆ มันเรามั่นใจได้ในการลงบททุกอย่างว่า เอ้ย ข้อมูลเราถูกต้องจริงๆ หรือ หรือเรื่องแม้ว่าจะเรื่องไสยศาสตร์ ทุกคนก็ดูจะมีประสบการณ์ฝั่งขวานี้ <laughs> คือ คือจริงๆ ซ้ายขวานี้มีประสบการณ์ในการแชร์ให้นักเขียนบททั้งหมดเลยค่ะ ต้องขอบคุณมาก <laughs> ก็เลยทำให้เป็นบทตัวนี้ออกมา แล้วก็ขอบคุณพี่จิ๊บด้วย เพราะว่าพอตอนประชุมกันอ่ะพี่จิ๊บพี่เลิฟ เรามานั่งคุยกัน พี่อ้อยด้วยวันนี้พี่อ้อยไม่ได้มา ก็ปรับบทกันไปหกตอน หมอแซมเขียนทรีทเมนต์ เฟิร์นลงบท ทุกอย่างคือดีมาก เรารู้สึกว่าตอนเราประชุมกันทุกอย่างมัน sync กันมากๆ แล้วจนพอได้ cast นักแสดงทุกคนออกมาเล่น จริงๆต้องบอกว่าประทับใจมากๆ เพราะว่าเอ่อในฐานะคนเขียนบทเราทำทุกอย่างอะจากในนิยายออกมาให้เป็นตัวบทซีรีส์ทั้งหมดหกตอน แล้วก็เอ่อจากตัวหนังสือ หนังสือจะมีชีวิตไม่ได้ถ้าขาดคนเล่น และคนทำให้มันเกิดขึ้นตรงนี้ ทุกอย่างมันมีชีวิตขึ้นได้จริงอยู่บนจอเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็น แล้วก็ทุกอย่างมันจะมีชีวิต แล้วก็ได้รับการสนับสนุนต่อไปจากคนดู เรารู้สึกว่า อะไรนะ <laughs> อะไรนะยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายลูกโอเค เออ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ในฐานะคนเขียนบทอยากขอบคุณที่ที่ทำให้ตัวหนังสือมันมีชีวิตออกมาได้ทุกตัวบนจอทีวีเมื่อกี้นี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ยพูดซะสวยเลยแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามาร่วมชมในวันนี้นะฮะเพราะว่าเอ่อทางผู้จัดของเรานะฮะวากะครีเอทีฟเนี่ยแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนำไปซื้อเครื่องติดตามสัญญาณชีพและการทำงานของหัวใจนะฮะเอาเอาไปเอาไปไว้ไหนนะครับพี่กิ
อ๋อ เอาไปติดตั้งในรถ ambulance ที่ถ้าใครได้ดูใน
ครับผม
trailer ที่พี่ยูโดทำการ
ครับผม
ซี พี อาร์ ในรถ ambulance ก็จะคือเอาไปติดตั้งในรถคันนั้น เพราะว่าเรายืมรถมา อุ้ยโทษค่ะ เรายืมรถมาค่ะที่เอามาถ่ายทำแต่รถนั้นจริงๆเขาก็ใช้นอกจากการถ่ายทำละครปกติหรือซีรีส์ปกติด้วยเขาก็ยังใช้งานจริง
ครับ
แต่พอดีอุปกรณ์อันเนี้ยมันชำรุด
ครับ
อ่า เราก็เลยคิดว่าเราจะไป support ตรงนั้นค่ะ
ครับผมอ้าวอนุโมทนาสาธุนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ทางผู้ใหญ่พักก่อนเนอะอ่ะไปกันที่นักแสดงกันบ้างนะผ่านอะไรกันมาเยอะจนเสร็จเป็น อี พี หนึ่ง อี พี แรกของเรา ได้ดูครั้งแรกพร้อมกันวันนี้ผมถามความรู้สึกเลยรู้สึกยังไงหายเหนื่อยไหมแล้วก็ ประทับใจอะไรบ้างในเขาเรียกอะไรในกองถ่ายของเราเนอะ เริ่มต้นที่ใครดีฮะอ่ะพระเอกของเราก็ได้ข้างๆมาคุณยูโด
ทำไมทุกคนดูลุ้น
ทุกคนมองมาที่คุณหมดว่าต้องส่งคุณ
<laughs> ครับ เอาคำถามไหนก่อนนะฮะ
รู้สึกยังไงฮะวันนี้สำเร็จออกมาแล้ว
เอาจริง ก่อนที่จะได้เข้ามาดูวันนี้ผมรู้สึกผมกดดันแล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่า ด้วยความที่เราเป็น พระเอกซีรีส์ ครั้งแรกแล้วกันใช้ว่าเป็นพระเอกครั้งแรก
ครับผม
แล้วก็ เป็นซีรีส์วายเรื่องแรก แล้วก็ได้ทำงานกับทั้งหมอแซมทั้งวากะ ทุกคน เรารู้สึกว่าเราเราก็มีความกดดัน จากส่วนที่เป็นจากของหมอแซมด้วยที่เป็น part ทางการเนาะ แล้วก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ตื่นเต้นกดดัน แต่พอได้เข้ามานั่งดูกับแฟนๆ แล้วเห็น reaction ตาม Twitter ได้ดูได้ดูแบบ reaction ของคนที่มาเม้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ใช้คำว่าหายใจโล่งขึ้น ระดับหนึ่ง ดีใจที่ทุกคนแบบว่า enjoy กับซีรีส์ของเราของตอนหนึ่งของเรา แล้วก็แบบหัวเราะไปกับพวกเรา แล้วก็ อินไปกับทั้งซีรีส์แล้วก็ เอ็ม วี เนาะก็ ก็ดีใจครับดีใจดีใจมากๆครับ
ครับผม ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณหมอภาคภูมิด้วย นะครับ ผมเก็บฟุกไว้ก่อนผมอยากไปที่เทวดาฉาน ผมอยากไปที่คุณมากเลยอ่ะเพราะคุณแบบ
ฮัลโหลฮัลโหล
คิดไม่ถึงเลยมีทั้งแบบ ดู comedy มากอ่ะใครใครชอบเทวดาฉานบ้างขอเสียงหน่อยนะฮะ
จริงเหรอ ว่าครับผม จุ๊บจุ๊บนะครับ
เฮ้ย
อยากขอบคุณครับอยากขอบคุณเนี่ยครับแม่ๆของผมทุกๆคนนะครับที่มอบมอบโอกาสที่ดีให้กับผมเนาะจริงๆแล้ว แบบผมดีใจนะที่ได้มาเล่นในซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นผมเล่นแต่ละครเนาะผมไม่ค่อยได้ได้ได้มาชิมลางซีรีส์แต่ว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจเล่นวันนั้นน่ะ
ครับ
ผมคงเสียดายมากในบทเทวดาฉาน แล้วก็เป็นเป็นวายเต็มตัวครั้งแรกของผมที่ครบครบรสทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งโอ้โหมี ซี จี มีทั้งความน่ารักมีดราม่านะครับจริงๆเนี่ยผมผมแอบตื่นตื่นเต้นมากๆนะครับที่วันนี้ผมได้มาได้มาร่วมงานเพราะว่าผมไม่เคย ได้ ได้ดูแบบว่าบนจอพร้อมกับคือแฟนคลับที่น่ารักทุกคนแบบเนี้ย ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มานั่งดูแบบนี้ผมตื่นเต้นแล้วผมเขินไงผมผมจะทำตัวยังไงดีแล้วแล้วแล้วทุกคนคือเออมีมีความแบบว่าได้ดูแล้วก็มี reaction กลับมาในทันทีแต่ผมก็ อ่าดีใจนะครับสำหรับเสียงหัวเราะสำหรับ แบบ มันมีแบบเนี้ยแหละมันทำให้มีพวกเรามีกำลังใจแหละเนาะแล้ว พวกเราถ่ายทำกันมาแบบเราก็เต็มที่กันทุกคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งผมน้องฟุกน้องพลน้อง ยูโด
แฝดคุณแฝดคุณ คู่แฝดคุณ
ใช่ตอนนี้เรายังตกลงกันไม่ได้นะว่าใครเป็นพายุหรือสายฟ้า เพราะเราหน้าตาเหมือนกันมากนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็ดีใจนะครับอย่างที่ผมบอกแหละผมดีใจดีใจแล้วก็ก็ไม่รู้ผมก็อยากจะถามจริงๆนะทุกคนชอบใช่ไหมครับ เออได้ครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ให้พรโอปปะไปหนึ่งทีเลย
เออ
<laughs> เออดีใจครับไม่รู้จะพูดอะไรนะผมวันนี้ผมผม ผมเดินทางมาหลายเรื่องเนาะแต่ว่าผม happy แล้วก็มีความสุขมากกับ Make a Wish ภารกิจนายเทวดาครับขอบคุณที่ที่มอบบทเทวดาฉานให้ผมนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ มาน้องเล็กก่อนเห็นผมเห็นนอนเราก็ดูนะนอน นอนแต่ดูแล้วนอนไม่ได้สบายนะดูนอนลำบากมีอะไรเต็มปากไปหมด
เอาจริงๆคือ ใครหลายคนอาจจะคิดว่านอนแล้วสบายนะครับ
ครับ
ไม่จริงครับ <laughs> คาบนู่นคาบนี่แบบเต็มปากนอนยากมากครับ <laughs> เอาจริงๆแล้ว
แล้วเป็นการต้องบอกว่าสำหรับคนเนี่ยก็เป็นครั้งแรกๆแล้วมาเจอดราม่าหนักมากขนาดนี้ ผมมาอยู่กับพลตั้งแต่แรกผมยืนยันคำของพี่กิฟต์ผู้กำกับนะว่าเขาเครียดมากตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนแรก
แคสเข้ามาเลยแล้วจนผ่านมาจนที่วันเนี้ยสำเร็จแล้วถึงยังไม่ค่อยเห็นคุณเท่าไหร่คุณนอนอยู่เฉยๆ
ครับ
อย่า spoil นะอย่า spoil
ครับ
ให้เขาไปติดตาม อี พี สอง เป็นยังไงบ้างครับกับสิ่งที่มันสำเร็จออกมาแล้วมันได้อย่างที่หวังไหมฮะ
ก็ดีใจครับดีใจที่ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมบทเทวดาฉานเทวดากิจแล้วก็หม่อมภาคภูมิต้องเป็นพี่วิโดฟุกพี่ไนกี้ครับคือผมดูแล้วผมเชื่อครับเชื่อว่าต้องเป็นเขาเล่นถึงจะดีครับ <laughs> ส่วนหมอเมธนั้นก็เป็นผม เท่าไหร่ครับ
เขาเอาจริงนะ
ส่วนตัวหมอเมธผมก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทหมอเมธครับเพราะผมเมื่ออ่านบทแล้วรู้สึกว่าหมอเมธนี่เล่นยากมากครับยากมากๆแล้วตัวพลนี่คือแบบเอาจริงผมผมรู้สึกว่าผมยังใหม่กับการแสดง มากๆครับ แล้วยิ่งมาเจอพี่ไนกี้พี่ยูโดฟุกแล้วแบบ อย่างที่พี่กิฟบอกครับเครียดมากๆครับแต่พอเมื่อได้เห็นตอนที่หนึ่งไปแล้วรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามครับ เพราะว่าผมเต็มที่กับมันมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไงต่อไปครับฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ตัวตัวหลักของเราเลย ออกมาก็แบบเรียกเสียงได้แบบ แล้วโอโม่ทุกฉากนะฮะ มีเรืองแสง
ขาวโพลนหมดเลย
ทุกอย่างแม้กระทั่งผมเห็นนะ ไข่ดาวออกมา โอ้โห
ครับ
อยากกินกะเพราใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องไปรอดูนะฮะกะเพรา
เออ ต้องรอดู
ใช่ครับ
ฟลุกหลายๆคนเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับคุณนะฮะ แล้วเขาก็เห็นมาหลากหลาย character
ครับ
เป็นเทวดานี่ครั้งแรกเนอะ
ครั้งแรกครับผมหมายถึงว่าในซีรีส์ใช่ไหม
ในซีรีส์ฮะ
อ๋อ
ยังอยู่ฮะ เออ
โอเค <laughs> ครับ
ได้เห็นตัวเองใน อี พี หนึ่ง Make a Wish รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆก็ไม่กล้าดูนะเมื่อกี้ <laughs> ยังแบบไม่กล้าดูตัวเองเพราะแบบไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอะไรไปแล้ว
ครับ
สุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารอดู react ของทุกคนแต่ว่าสรุป react แรงสุดก็คือพี่ยูกับพี่ไนกี้คือแบบ <laughs> หัวเราะแบบสะใจมาก
จริงแรงจริงแรงจริง
แต่ก็ตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วอะตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วครับก็แอบกดดันแล้วก็เครียดนะเครียดมากเลยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกๆคนเลยก็ว่าได้ที่เป็นแบบเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแล้วก็บทบาทเทวดากฤษเนี่ยมันค่อนข้างเป็น comedy หนักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กังวลนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วว่าแบบพี่กิฟเขาก็จะให้ละลายพฤติกรรมให้ทำอะไรก็ไม่รู้แบบแบบ
เขาบอกให้ทำอะไรก็ไม่รู้ฮะ ผู้กำกับ
แต่มันดีไง มันเป็นทางการทำอะไรที่มันแบบทำให้ให้เราไม่มีกำแพงต่อกันนะครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถแบบเล่น comedy ออกมาได้เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่เขินอายกันอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าแบบฟุกจะเล่นได้ไหม แต่ว่าพี่ๆทุกๆคน พี่กิฟต์พ่วงกับหรือว่าพี่กีนักแสดงทุกคน พี่ยูโด พี่ไนกี้ พี่พล ทุกคนก็คอยให้กำลังใจตลอดว่าแบบ เอ้ยฟุกก็ทำได้ เออฟุกก็เล่นได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะแบบเป็นคนคิดมากอยู่แล้วว่าแบบเราจะเล่น comedy ได้เปล่าวะอะไรเงี้ยครับ อย่างที่พี่กิ๊ฟบอกอะวันแรกที่ไปถ่ายคือมันเหมือนยังไม่ปลดล็อกตัวเองอะมันจะยังแบบเกรงๆอยู่อะครับเออจนถึงวันคิวที่สองที่ได้มาเล่น comedy กันจริงๆจังๆอะไรเงี้ยเออเหมือนตอนนั้นมันเหมือนกับปลดล็อกอะมันเหมือนเปิดก๊อกออกมาแล้ว
แล้วปลดปลดล็อกผมเห็น อันนี้ไม่ได้ spoil นะฮะ มันมี
ครับ
เอ่อ next episode เนาะ
อ่า
เออจูบแล้ว
เออเมื่อกี้ยังหันไปหาว่ามันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าอ๋อจำได้แล้วว่ามันมี
อันนั้นปลดล็อก
story ครับมันไม่ใช่แค่แบบจูบธรรมดา
อ่าแต่ว่าผมเห็นคุณดึงเขามาจูบเลยนะ
ต้องดูครับต้องรอติดตาม อี พี สองเพราะว่าทำไมถึงถึงจูบกันซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่แบบจูบเพราะว่าแบบเอออะไรยังไงอย่างเงี้ยต้องต้องอยากให้ทุกคนรอติดตามครับเอออะไร
มีมีผมอยากรู้มีอะไรอยากจะแบบ อันนี้ผมเปิดโอกาสทุกคนเป็นพยานนะฮะ
ครับ
มีอะไรอยากจะมีความใน เอออยากจะบอกอยากจะเมาส์หรือจะเป็น moment ที่แบบกับคนเนี้ยเออ
เขินเหรอ จริงๆก็ไม่รู้จะเมาอะไรแล้วเพราะว่าส่วนส่วนมากก็เมาไปกันหมดแล้วอะไรเงี้ยให้คนอื่นเมากันต่อแต่คือเราก็จะรู้สึกว่าพอทุกคนมาอยู่ในกองมาทำงานร่วมกันมันไม่ได้เหมือนกับการมาทำงานนะมันเหมือนกับการนัดเพื่อนมาเจอกันอะไรเงี้ยแบบทำอะไรไร้สาระคุยอะไรกันเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับดีนะมันดีครับ
ครับ นะฮะ แล้วก็ในกองนะผมแอบอยากบอกอย่างหนึ่งนะฮะปรบมือสำหรับทุกคนสำหรับ
ใช่
food support ด้วยนะ
อ๋อใช่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ
น่ารักมากนะ แฟนคลับของนักแสดงทุกๆท่านเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเวลาไม่เยอะผมอยากให้ฝากถึง
ครับ
อี พี ถัดๆไปสำหรับซีรีส์ Make a Wish แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวมันต้องมีอะไรตามมาอีกเยอะ
อืม
นะฮะอ่ะ
อ่ะเริ่มจากฟุกก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอเค คุณคุณฉลาดมากนะฮะ
<laughs> ก็ขอฝากนะครับสำหรับ อี พี ต่อๆไปนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามไม่อยากให้พลาดกันเลยรับรองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะสนุกเข้มข้นแล้วก็ฮามากกว่าเดิมอีกแน่นอนอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็จะรอดู feedback จากทุกๆคนผ่านทางโซเชียลต่างๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รักแล้วก็ติดตามกันมาตลอดครับขอบคุณครับ
อยากส่งให้ใครครับปุ๊กส่งเลยฮะ คุณให้คนนี้สุดท้ายคนนี้สุดท้าย
เอาก่อนเนาะโอเคครับก็ตอนแรกได้ดูกันแล้วเนาะแต่ผมเชื่อว่านะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะรู้ว่าตอนต่อๆไป อี พี ต่อๆไปเนี่ยจะเข้มข้นแบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องต้องห้ามพลาดแล้วกันเนาะไม่อยากบอกว่าอะไรบ้างนะครับเพราะจะเป็นการ spoil นะครับมันจะมีเรื่องราวหลายอย่างที่คนคิดไม่ถึงจ๋ายังครับแม่ <laughs> ดูดูจากตามบท <laughs> เรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมดู เอ็ม วี เขาแล้วนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะต้องเช็คบิลกับเทวดากฤษนิดนึงนะเดี๋ยวก่อนนะมาถ่ายแอบแอบมาบนโลกมนุษย์มาถ่าย
เออ
เอ็ม วี โดยที่ผมไม่รู้นะ
เออ
เดี๋ยวผมจะให้พระลงโทษอย่างหนักเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นะครับก็ขำๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มีความแบบเขาเรียกว่าดูแลอารมณ์ดีเนาะแล้วก็จะมีอีกหลากหลายรสชาติมากนะครับฝากติดตาม Make a Wish ภารกิจนายเทวดาด้วยนะครับจุ๊บๆครับขอบคุณครับ
จุ๊บๆนะครับน้องพลเลยฮะ
ครับก็ฝากทุกคนครับช่วยกันติดตามด้วยนะครับในตอนต่อต่อไปเพราะเหลืออีกห้าตอนเท่านั้นครับ <laughs> แล้วก็จะจบแล้ว <laughs> ตอนก็ยังไงเพราะว่าทีมงานทุกๆคนครับทั้งที่เห็นอยู่ตรงนี้แล้วก็ทั้งที่ไม่เห็นนะครับรวมถึงนักแสดงทุกๆท่านนะครับก็ตั้งใจทำอย่างมากนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามจริงๆครับยังไงฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ ผมชอบมากตอนพลพูดหมอแซมหันมามีทั้งที่ไม่เห็นด้วยเหรอ
ครับ
อ่ะคุณคุณยูโดครับ
ครับ
คุณต้องปิดให้หล่อเลยนะฮะผมโยนคนสุดท้ายผู้จัดอยากเสริมไหมฮะ
ผมต้อง กดดันอีกแล้ว
ผู้จัดก่อนดีกว่าไหม
เออ
<laughs> ให้ยูโดก่อนแซวแซว
ก็ฮะยัง ก็คือจบ อี พี หนึ่งเมื่อกี้คือเราเพิ่งได้เจอกันเนาะอ่ะก็ อี พี สองก็จะเป็นเรื่องราวระหว่าง คุณหมอภาคภูมิกับเทวดากิจละแล้วก็จะมีการทำภารกิจ ต่อไปเรื่อยๆ ก็คือหกวันเนาะใน trailer ที่บอกไว้หกวันก็จะเป็นภารกิจนี้ ต้องก็แก้กันไปว่าสุดท้ายเนี่ยคุณหมอภาคภูมิจะจะเลิกเห็นผีได้ไหม แล้ว เอ่อ หมอเมธจะฟื้นหรือเปล่าหรือจะเทวดาฉาน จะเป็นยังไงจะใครคู่ใครก็อีกห้าอีกห้า อี พี ก็ฝากไปด้วยนะครับก็ทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มวิว
ครับผม
ครับผมฝากนะฮะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ